สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้พี่กันตรีจะพามาชมพืชผักสวนครัวนะคะ ปีนี้เราปลูกกระหล่ำไวนะคะ ปลูกไวนะคะ ปลูกไวมากเลย นะ นะตอนนี้เราก็เริ่มปลูกกระหล่ำแล้วกระหล่ำเราก็เริ่มจะเข้าหัวแล้วนะคะ ซึ่งตามปกติเนี่ยนะแถวบ้านพี่กันตรีเขาจะปลูกผักช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่อันนี้เรา เราปลูกก่อนนะคะนะเราปลูกประมาณตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ปลูกได้ประมาณ สองเดือนกว่าละนะคะ เพื่อนๆเราเริ่มจะเข้าหัวแล้วนะคะกระหล่ำเรานะ นะคะ เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เรามี อ่าพื้นที่นิดหน่อยนะ เพื่อนๆลองมาดูนะ พื้นที่ก็ก็ไม่มากนะคะ พื้นที่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ พามาชมพืชผักสวนครัวกะหล่ำปลีนะคะ มีพื้นที่เพียงนิดหน่อยนะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ นี่เห็นไหม แมลงนะคะหนอนก็เจาะกินบ้างนะคะ นี่ก็เจาะกินบ้างนะคะ นะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เพื่อนๆ ผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษนะคะ เราปลูกเอง เรากินเองนะคะ ก็เจ้าของก็ปลอดภัยนะเพื่อนๆนะ นะคะ ลองมามาชมนะคะ เป็นสวนผักกะหล่ำปลีนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มจะเข้าหัวละนะคะ นะ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนะคะ ปลูกแบบตามธรรมชาติ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะ สวน สวนผักนะคะ เป็นกะหล่ำปลีปลูกทุกปีนะเพื่อนๆ แต่ปีนี้ เราจะปลูกไวหน่อยนะนี่ได้สองเดือนนะคะ สองเดือนแล้วตามปกติผักเนี่ยประมาณสามเดือน สามเดือนก็จะเก็บผลผลิตได้นะคะนี่เริ่มเข้าหัวละ นะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ แต่แถวบ้านพี่กันตีอากาศก็ยังไม่หนาวนะ ไม่เหมือนทางเชียงใหม่นะคะ อากาศก็ยังไม่หนาว นะคะ แค่อากาศแบบเย็นสบายๆนะคะ วันนี้พี่กันตรีจะพามาชมแปลงกระหล่ำปลอดสารพิษนะคะ นะคะใบก็จะประมาณนี้ก็จะมี รูบ้างนะคะมีหนอนเจาะบ้างนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่า เรากินนะเรากินเราปลอดภัยนะคะ นะแปลงผักกะหล่ำปลอดสารพิษ นะคะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยปุ๋ยก็ไม่ใส่อะไรมากมายนะเพื่อนๆดูนะ เห็นไหมคะใบของเขาเห็นไหมใบจะไม่สวยนะเพื่อนๆดูนะ นะอันนี้ก็คือแมลงหนอนก็มาเจาะนะคะ เรามีวิธีก็คือ คอยดูตอนกลางคืนเนาะคอยเอาไฟฉายส่องดูว่า มีตัวหนอนมีอะไรไหมเราก็หยิบออกแล้วเราก็ฆ่าตัวหนอนทิ้ง นะคะนี่เป็นผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นะเป็น ใต้ร่มไม้นะแดดรำไรก็ แดดไม่จัดเท่าไหร่นะคะ แดดไม่จัดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่กันตรีให้ดูว่ามัน ประมาณเนี้ย ใต้ต้นไผ่ ใต้ต้นไผ่นะคะ เย็นๆนะเย็นๆเรา มาชมสวนผักปลอดสารพิษกันนะคะ นะวันนี้จะพามาชมกะหล่ำปลอดสารพิษ อ่าซึ่งกะหล่ำเนี่ยนะถ้าเขาปลูกขายเนี่ยเขาจะ คือคนปลูกอ่ะเขาไม่ได้สนใจว่าจะใช้ยาฆ่าแมลงกี่วันจะเก็บกี่วันเขาไม่ได้สนใจเนาะ ขอให้ผักเขางามเขาสวยใช้ได้นะคะ เขาก็ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะเนาะ แต่ว่าถ้าเราปลูกเองนะเราก็เขาไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้อะไร ที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆมาให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ให้ชมกระหล่ำก่อน ให้ชมกระหล่ำก่อน นี่เป็นใต้ต้นไผ่นะเพื่อนๆลองดูดินจะดีนะคะดินใต้ต้นไผ่ ดินขลุยนะคะ เป็นดินที่มี อ่าใบไผ่ทับถมกันก็จะเป็นดินที่มีปุ๋ยธรรมชาติมากเลยนะคะ ต้นพริกเราก็มี เห็นไหมคะ พริกเราก็มีนะปลูกปลูกเสริมมานะคะเพื่อนๆ พริกเราก็มี พริกเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะพริกไม่ต้องซื้อ นะ นี่อีกต้นหนึ่ง พริกก็มี อะไรที่ปลูกได้นะคะโดยที่ไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ กะหล่ำปลอดสารพิษจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่นะรู แมลง ต้นเล็ก ค่ะเดี๋ยวมาดูตรง ตรงนี้ตรงนี้สวยนะคะ อันนี้ข้างในก็มีผักนะคะเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้เพื่อนๆชมนะข้างในมีอะไรบ้างเนาะ ขัดแตะไว้ไม่ให้ไก่เข้าไปนะ แต่ข้างนอกนะคะข้างนอกเราก็ มีกระหล่ำนะคะแต่ตรงนี้ข้างในก็จะมี มีผักอะไรอีกหลายอย่างนะคะที่เรา ทำรั้วไว้นะทำรั้วไว้อันนี้นอกรั้ว นอกรั้วเราก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีผัก พาเพื่อนๆชมนะคะ เป็นกระหล่ำทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเนาะ กระหล่ำปลอดสารพิษ ประมาณสองเดือนนะเพื่อนๆนะคะ เราปลูกเดือน ตุลาพฤศจิกานะคะตุลาพฤศจิกาแล้วก็ตอนนี้ก็ ย่างเข้าธันวาสิ้นเดือนธันวาน่าจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะคะเพราะตอนนี้เริ่ม เริ่มเข้าหัวแล้วนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ นะเริ่มเข้าหัวแล้วนะคะเข้าหัวทุกต้นเลย เข้าหัวทุกต้นเลยนะคะ กระหล่ำ กระหล่ำปลูกเองนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ ส่วนใหญ่บ้านพี่กันตรีก็จะไม่ค่อยซื้อผักกินเนาะ เราจะไม่ค่อยซื้อผักเราจะปลูกเองนะคะ ถ้าเหลือนะคะเหลือแล้วก็จำหน่ายเนาะ ยิ่งผักปลอดสารพิษเนี่ยถือว่าจำหน่ายดีมากๆเลยเป็นผักออร์แกนิกนะคะผักปลอดสารพิษ ใครก็ก็อยากได้พอเขารู้ว่าสวนเรา ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เขาก็จะพากันมาซื้อนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ มีผักหลายอย่างนะวันนี้พี่กันตรีก็เอา กระหล่ำปลอดสารพิษมาให้ชมก่อนเนาะ นะคะ เพราะว่าช่วงนี้พี่กันตรีก็ ไม่ค่อยได้ได้ดูแลผักตรงนี้เท่าไหร่ก็ จะไป คือตอนนี้ก็คือจะสนใจเรื่องบอนน่ะก็เลยลืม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 ตรงนี้ไปบ้างนะคะ แต่ว่าที่จริงช่องของพี่กันตรีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ปลูกผักนะคะปลูกผักทั้งนั้นเลยที่ ที่ทำมาเนาะเราก็เอางานของเราลงให้เพื่อนๆชมนะคะนะ เดี๋ยววันนี้เอากระหล่ำไปชมกันก่อนนะคะ กระหล่ำชมกันก่อนนะคะเนาะ ปลอดสารพิษ นะคะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยเพราะว่าเราไม่ได้กิน เราไม่ได้สะสม สารเคมีเราไม่ได้สะสมยาฆ่าแมลงนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ สวยทุกต้นเลย